ค่ะสวัสดีค่ะ ขายขายเสื่อกก อันนี้เป็นกลุ่มทอเสื่อกกค่ะ ของบ้านเกษมสุขค่ะ อันนี้เส้นต้นกกนี่คือเฮาปลูกเองค่ะ ปลูกค่ะ ปลูกเองในหมู่บ้านแล้วก็มาเฮ็ดมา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 เข้ากลุ่มกันเฮ็ดไหมค่ะ นี่เข้ากลุ่มกันเฮ็ดค่ะ มันเป็นกลุ่มทอเสื่อกกค่ะ แล้วก็เฮาก็มาซอยมาซอยแล้วก็มาตาก ตากมันแห้งๆขาวๆแล้วก็เฮาก็มาย้อมย้อมแล้วเฮาก็เอามาตำแล้วก็ตำเป็นหลายลายล่ะค่ะ คิดคิดลายได้หลายลายค่ะ
เป็นลาย
เป็นลายค่ะนะเป็นลายต่างๆมันเป็นลวดลายมีหลายลายค่ะค่ะดัด
เป็นลวดลาย ดัดแปลงไปได้
ดัดแปลงได้หลายลายหลายสีค่ะ ลูกค้าชอบสีใดลายใดก็สั่งได้ค่ะ
ขายเป็นผืนเป็นชิ้น
ขายขายเป็นชิ้นก็เป็นกระขายค่ะขายเป็นชิ้นชิ้นละสี่ร้อยค่ะ เพราะว่าชิ้นหนึ่งมันมีสามผืนหนึ่งมันมีสามชิ้นค่ะคันเป็นผืนกับผืนละพันค่ะ เย็บเย็บเป็นผืนแล้วค่ะ
เอาไปแปรรูปเป็นกระเป๋าก็ได้
สั่งนำเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
แม่ลำพูนบ่
ค่ะ เบอร์โทรของแม่ลำพูนก็ ศูนย์เก้าแปด หกห้าสาม ห้าหกหนึ่งห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะฉันกะนางพิสุทธิ์แอนไทยสงฆ์เนาะค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเกษมสุขหมู่ห้าค่ะค่ะตำบลพลับพลาค่ะค่ะเป็นอ่าเป็นไข่เค็มค่ะไข่เค็มแล้วก็ปลาส้มค่ะ แล้วก็ขนมค่ะขนมนางเล็ดอ่าเป็นเป็นกลุ่มเนาะค่ะเป็นกลุ่มไข่เค็มกลุ่มอ่าปลาส้มแล้วก็กลุ่มขนมเนาะค่ะก็คือมันเป็นไข่ที่หาง่ายไข่เป็ดบ้านเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็เลี้ยงกันหลายเฮาก็เลยอ่าขึ้นมาเฮ็ดอาชีพเสริมเนาะค่ะไข่เค็มแล้วก็ปลาส้มเนาะค่ะปลาส้มนี่เฮาก็ใส่ปลาขาวถ้าอ่าปลาน้ำซีเนาะค่ะเป็นเอ่ออาชีพเสริมนะคะอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะอ่าสำหรับอ่าปลาบ้านเฮาก็หาได้ง่ายเนาะค่ะเพราะว่าเฮาอยู่ติดแม่น้ำซีค่ะค่ะค่ะไข่ต้องจับไข่เค็มนี่สามหน่วยยี่ค่ะสามหน่วยสามลูกยี่สิบบาทสามใบยี่สิบบาทค่ะค่ะปลาส้มนี่ก็ห่อละห้าบาทค่ะ ค่ะสั่งได้ที่เบอร์โทรค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง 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 เจ็ด หก สี่ แปด แปดค่ะกลุ่มปลาส้มบ้านเกษมสุขหมู่ห้าค่ะ ค่ะเป็นกลุ่มขนมค่ะกลุ่มทำขนมก็คือมีขนมตาลค่ะขนมตาลแล้วก็ขนมนางเล็ดค่ะ ค่ะขนมนางเล็ดก็ เป็นอาชีพเสริมค่ะกลุ่มขนมอีกเป็นอาชีพเสริมอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้ก็ขนมตาลใส่แป้งผสมกับลูกตาลนะคะเอาเอาเอาลูกตาลมากกับมาคั่นเอาแล้วก็มาผสมกับ แป้งเนาะค่ะค่ะติดต่อได้เบอร์เดิมค่ะเบอร์โทรเบอร์เดิมค่ะค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 เจ็ด หก สี่ แปด แปดค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คือดิฉันนางประยูรสวัสดิ์เอื้อ จะมาแนะนำปลาร้าบองค่ะปลาร้าบองสุกและดิบ มีปลาร้าหลายค่ะ มีปลาร้าหลายก็เลยซื้อของไทบ้านนี่แหละค่ะ ซอย เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ได้ซอยก็ได้ซื้อกันก็ได้แต่เงินใส่นำ ปลาร้าบองนี่แหละค่ะก็อาชีพเสริมค่ะ อาชีพเสริมที่ว่าเฮ็ดแล้วก็เอาไปขายตลาดวันอังคารทุกวันอังคารค่ะ ปุกละยี่สิบบาทค่ะ นี่ยี่สิบบาทค่ะ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ ห้า สาม เก้า ห้า แม่ประยูรสวัสดิ์เอื้อบ้านเกษมสุขหมู่ห้า พลับพลาเชียงขวัญค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉัน นางพิสุทธิ์แอนไทยสงฆ์นะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านเกษมสุขนะคะหมู่ที่ห้าตำบลพลับพลาอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก็เป็นตัวแทนกลุ่มหมู่บ้านนวัตวิถีเนาะค่ะค่ะเขาก็มีอาหารมาแนะนำเนาะค่ะก็เป็นอาหารพื้นบ้านที่อาหารตามฤดูกาลเนาะค่ะค่ะที่ได้หากินได้ง่ายเนาะค่ะก็คือค่ะก็มี อ่า น้ำพริก ปลาปลาช่อนเนาะค่ะกับบ้านเฮาก็เอิ้นป่นปลาเนาะค่ะแล้วก็ อ่าปิ้งปลาค่ะปิ้งปลากับปลาซี่บ้านเฮาเนาะค่ะปลาปลาปากหน้าปลาขาวซี่ปลาตะเพียนเนาะค่ะก็คือแล้วก็มีขัวกระปูเนาะค่ะขัวกระปูก็เป็นอาหารที่หาได้ง่ายเนาะค่ะอยู่ตามท้องนาเฮาเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ แกงขี้เหล็กเนาะค่ะแกงขี้เหล็กก็เฮาก็หาได้ตามบ้านเฮาเนาะค่ะที่ว่ามันได้หาได้ง่ายเนาะค่ะ แล้วก็หมกกบเนาะค่ะหมกกบเฮาก็เลี้ยงอยู่อยู่บ้านเฮาเนาะค่ะเฮ็ดบ่อเลี้ยงอ่าก็เป็นอาหารที่อ่า อาหารพื้นบ้านค่ะค่ะแล้วก็หมกกบใส่ปีกล้วยเนาะค่ะแล้วก็เป็นอ่าลวกผักเนาะค่ะเป็นผักที่เฮาก็กินกับป่นค่ะแล้วก็ เป็นอาหารของหวานก็คือข้าวต้มทรงเครื่องเนาะค่ะข้าวต้มทรงเครื่องเขาจะผสมอ่าเป็นข้าวต้มมัดแล้วก็มาผสมกับอ่าบักพร้าว พร้าวอ่อนแล้วก็อ่าน้ำตาลเนาะค่ะ อ่าเป็นข้าวต้มทรงเครื่องเนาะค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนเนาะค่ะ ทุกท่านเนาะค่ะได้มาเที่ยวชมเนาะค่ะหมู่บ้านนวัตวิถีบ้านเกษมสุขเนาะค่ะบ้านเกษมสุขหมู่ที่ห้าตำบลพลับพลาเฮาเนาะค่ะ อำเภอเชียงขวัญก็มาได้ง่ายเนาะค่ะเริ่มจากมาอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะก็จะออกเส้นร้อยเอ็ดโพนทองเนาะค่ะที่มีพระเจ้าใหญ่เนาะค่ะออกร้อยเอ็ดโพนทองแล้วก็เลยสนามบินมาเนาะค่ะเลยสนามบินมาก็สิมาเข้าบ้านดูเนาะค่ะเข้าบ้านดูแล้วก็เข้ามาบ้านดูแล้วก็จะเลยออกมา ถึงบ้านหนองเต้าแล้วก็สิแว่มาก็เป็นบ้านเกษมสุขเนาะค่ะแว่แว่ขวามือเนาะค่ะก็จะ เป็นบ้านเกษมสุขเลยเนาะค่ะก็ขอเชิญค่ะมาท่องเที่ยวเนาะค่ะหมู่บ้านนวัตวิถีเฮาเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ